วันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2566 ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกม เดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมายังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับการเดินทางครั้งนี้นำโดยโค้ชหระอิสระศรีทโล หัวหน้าผู้ฝึกสอน พร้อมด้วยนักเตะ 18 คน ขณะที่โจนาธานเข็มดีกองหลังจากราชบุรี FC และเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์เพลย์เมคเกอร์จากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดจะเดินทางตามไปสมทบในภายหลัง โดยโค้ชหระกล่าวถึงความพร้อมของทีมว่า ตอนนี้ความพร้อมอยู่ที่ราวๆ 90% แล้ว เชื่อว่าในอีกวัน 2 วันก่อนแข่งน่าจะพร้อม และเชื่อว่าศักยภาพของนักเตะที่มีจะผ่านเกมแรกกันไปได้ เกมแรกเป็นงานยากเสมอ อยากให้มีสมาธิในการเล่น การขาดสองนักเตะอย่างโจนาธานเข็มดีกับเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ในเกมแรก ทีมก็ได้เตรียมแผนรองรับไว้แล้ว ซึ่งจะใช้คนที่มีไปก่อน ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้น้องๆ หวังว่าเราจะคว้าเหรียญทองมาครองได้ในครั้งนี้ นอกจากนี้โค้ชหระยังกล่าวถึงกรณีที่ได้ตัวธีรศักดิ์ บัวพิมายมาติดทีมว่า การได้ธีรศักดิ์มาร่วมทีมเป็นสิ่งที่ดี เพราะนี่คือกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชุดนี้ แต่ก็ต้องเน้นเรื่องรายละเอียดในเกมและพัฒนากับทีมไปด้วย